ล้มหมดแบบนี้ได้เวลาโชว์สเต็ปผู้เหลือรอด EP 2
ได้เวลาเล่นคนเดียวอีกแล้วสินะเหมือนว่าต้องเล่นต้นไม้โหวงค่อนข้างแย่อะทุกคนต้องเล่นต้นไม้ข้างถนนเนี่ย เอาจริงๆสู้ยากแล้วโอ้โหคนดูจะเดิน กูแอบมาตั้งนาน มันได้แค่ยื้อเอามันดับแล้วเนี่ย
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ของน่าจะเยอะนะเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ยอะไรนี่ โอ้ย
โชว์ฟอร์มนี้ทีมแชมป์นอนนา
มาดู 2-1 โอ้ย
ล่าก็น้องไปแซวหน้าม้าเขาเขินหายไปแล้ว
พี่เกเงียบมันเอ่อเลยครับมันเอ่อละ เฮ้ย
กลับมา stream ใน TikTok แล้วทุกวัน 11 โมงและ 1 ทุ่ม อย่าลืมมาดูกันนะครับ
ใครเห็นก็ว่าบูย่าตอนเนี้ย แต่กูบอกเลยกูพีคสถานการณ์อะ โอกาสให้เป็นวิกฤตอะ
Team Wipeout.
มีแค่สิ่งนี้